ไขคำตอบ น้ำพุโซดาคืออะไร ดื่มได้หรือไม่ น้ำพุโซดากำลังกลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์ และสร้างความฮือฮาในพื้นที่อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี หลังจากที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาล ได้ลงสำรวจพื้นที่เจาะน้ำบาดาลที่มีอยู่ทั้งหมด 21 หมู่บ้าน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากภัยแล้ง ล่าสุดวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้มีการแถลงผลการตรวจสอบคุณภาพน้ำพุโซดา พบว่าน้ำแร่โซดาทั้ง 3 บ่อในตำบลห้วยกระเจา อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรีนั้น มีแร่ธาตุสูง และมีไบคาร์บอเนตทำให้มีรสซ่าเหมือนโซดา และคุณภาพดีที่สุดในประเทศไทย โดยจากการนำคุณภาพน้ำแร่ในประเทศไทยมาเปรียบเทียบ และเมื่อเปรียบเทียบกับน้ำแร่ยี่ห้อดังในต่างประเทศ คุณภาพเทียบเท่ากับน้ำแร่ยี่ห้อดังในต่างประเทศ เป็นการค้นพบบ่อน้ำแร่ที่มีคุณภาพมากที่สุดในประเทศไทย ประชาชนสามารถดื่มได้ ปริมาณน้ำใต้ดินมีมากกว่า 500 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยน้ำพุโซดานั้นเกิดจากแหล่งรอยแยกของหินชั้นแปร คุณสมบัติของน้ำมีค่า pH เป็นค่าความกรดด่างอยู่ที่ 6.75 ซึ่งคุณสมบัติใกล้เคียงกับน้ำธรรมดามาก ไม่เจอสารพิษใดๆปนเปื้อน นอกจากนี้ยังพบปริมาณไบคาร์บอเนตสูงอีกด้วย